ครับแร่สังกะสีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษวันนี้นำโดยรองผู้รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษญาณพลยั่งยืนนั้นเดินทางไปที่ราชไปที่ชลบุรีไปตรวจสอบโกดังเก็บแร่เถื่อนซึ่งสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาตินับพันล้านบาทซึ่งวันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับท่านรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษญาณพลยั่งยืนในประเด็นนี้ครับ ผมอยู่กับรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษท่านญาณพลยั่งยืนซึ่งท่าน นำกองกำลังจะเรียกว่ากองกำลังก็ได้เพราะว่า ไปพิสูจน์ถึงความผิดที่ มีการนำแร่เข้ามาในประเทศไทย อยากจะให้ท่านญาณพลนั้นพูดถึงว่าการสอบสวนในครั้งนี้มีกระบวนการที่กรมสอบสวนคดีพิเศษและหน่วยงานอื่นๆได้ติดตามเรื่องนี้ไว้ยังไง
ครับคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราได้สืบทราบมาว่ามีการนำแร่มาพักไว้ที่แถบบ้านบึง
ครับ
นะครับและเพื่อที่จะทำไปทั้งบ้านบึงเพราะมันใกล้แหลมฉบัง
ครับ
ก็จะได้ขนส่งใส่ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ส่งออกนอกต่างต่างประเทศไป
ครับฮะ
นะครับซึ่งทำให้ให้เราเนี่ยเสียค่าธรรมเนียมค่าภาคหลวงแร่ค่าธรรมเนียมค่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราเราไม่ได้ไม่ได้เลยแล้วก็เป็นการลักลอบเชื่อว่าเป็นการลักลอบขุดในต้องเป็นป่าสงวนหรืออะไรสักอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่มาที่ไปแล้วก็มามาสืบในวันนี้เองเราก็เลยต้อง นำกำลังจากทั้ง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  ดี เอส ไอ เองนะครับซึ่งมีประกอบด้วยหลายหน่วยงานทั้งในแล้วก็เอาเชิญปปชมา
ครับ ครับ
ร่วมสังเกตการณ์ถึงความบริสุทธิ์ใจของเราด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ปปทมาร่วมด้วย
ครับ
แล้วก็กรมทรัพยากร ธรณีเนี่ยนะครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยแล้วก็มากัน พอมาถึงก็เลยก็เลยพบว่าเป็นกองแร่ที่ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับเนื้อ
ครับ
ขนาดเนื้อที่เกินกว่าร้อยไร่
ครับ
นะครับแล้วก็มีการพักแร่เป็นกอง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 เนี่ยเยอะมาก
ครับ
แล้วบางส่วนก็ได้มีการปรับแต่งให้เป็นเม็ดกลมๆแล้วนะครับเพื่อเพื่อการสะดวกในการในการในการเอ่อเอาไปเอาไปถลุงนะครับ
แร่เหล่านี้ที่นำมา ส่วนประกอบที่เป็นสังกะสีเนี่ย จะใช้ผลิตถลุงในบ้านเราหรือว่าจะต้องส่งออกครับ
เอ่อน่าเชื่อว่าไปถลุงถลุงข้างนอกครับเพราะว่า มันได้เตรียมตัวที่จะขนส่งไปที่ท่าเรือแหลมฉบัง
ครับ
ขนมาแล้วหลายรอบแล้ว
ครับ
นะครับเราก็พยายามเฝ้าเฝ้าติดตามก็ยังไม่ได้โอกาส
ครับ
วันนี้เราก็ได้ได้นำนำนำเศษผงที่มันตกตกหล่นเนี่ย
ครับ
ได้ไปพิสูจน์แล้วว่าว่าว่าใช่นะครับ
ความเสียหายในลักษณะเช่นนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศเป็นมูลค่าประมาณเท่าไหร่
ครับ คือเฉพาะกองแร่ที่เห็นวันนี้เนี่ยก็ มูลค่าน่าจะเกินพันล้าน
ตอนนี้ยังไม่มีการตั้งข้อกล่าวหากับกับคนที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ครับ ยังครับยังครับ คือครับตอนนี้ก็คือว่าเราได้นำ สำนักนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งในในอยู่ในกระทรวงยุติธรรมของเราเลยครับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มาตักแบ่งในกอง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ แยกกองตรงนี้เป็นสี่ส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้มาถ้าพบว่าเป็นการกระทำผิดจริง
ครับ
ก็จะได้ต้องแจ้งข้อหากันไปเรื่องมีการพักมีมีมีการครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
ความผิดที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ตาม
ไม่เยอะครับ
มูล มูลฐานความผิดนี้
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
กฎหมายว่ากฎหมายเบาลงโทษเบาก็เลยทำให้
เบา เบาเบาครับ
คนที่ทำความผิดไม่เกรงกลัวใช่ไหมฮะ
เบา ใช่เบาเบาขนาดเรียกว่า ไม่รู้จะคุ้มค่าทำเปล่าเนี่ย
แนวทางถ้าเผื่อจะปิดช่องตรงจุดนี้อาจจะมีเสนอกฎหมายไหม
มัน มันมันไม่ใช่แค่พันล้านอย่างเดียวนะครับหนึ่งค่าภาคหลวงแร่
ครับ
สองก็คือว่าสิ่งแวดล้อมตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่ละแวกละแวกที่พักเนี่ยเขาบ่นว่าน้ำที่เขาใช้ฝนที่มันตกชะไปน้ำในดินเนี่ยมันเป็นมันไม่ใช่น้ำที่เขาควรจะใช้อะเพราะมันซึมลงไปมันมีมีมีหลายๆอย่างนะครับ
ครับ ครับ อันนี้เป็นเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมซึ่งก็จะต้องเป็นอีกกระบวนการที่ต้องตรวจสอบอีกเรื่องหนึ่ง
ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ มันมีเรื่องเรื่องฝุ่นแดงอะไรตรงนั้นด้วยนะครับซึ่งเราก็เจอ
วันนี้ได้ตัวคนทำความผิดที่เป็นเจ้าของพื้นที่ไหมครับ
ไม่ไม่ได้เลยครับไม่ได้เพราะว่าไปถึงปุ๊บแต่ไม่มีใครอยู่สักคนหนึ่ง
แสดงว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษก็ทราบอยู่แล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
ก็ ก็ก็พอรู้ครับแต่ว่าจะต้องให้มันได้ประเด็นครบทุกถ้วนอีกทีแล้วถึงจะเรียกเราจะส่งหมายเรียกหรืออะไรไป
ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็มีข้อมูลอยู่แล้วว่าหนึ่งเนี่ยรถพวกนี้มันส่งไปมันส่งไปในนามบริษัทอะไรที่ผ่านท่าเรือแหลมฉบัง
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเราได้ประสานกับทางท่าเรือแหลมฉบังให้ความข้อมูลดีมาก
คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกระบวนการของคนที่เป็นเจ้าของแร่
ครับ
คนที่มาดูแลคนที่มาให้เช่าพื้นที่รวมถึงคนที่เป็นธุรกิจรับส่งพวกนี้ถ้าเผื่อว่าตั้งเป็นคดีพิเศษจริงๆก็จะต้องถูกดำเนินคดีถูกต้องไหม
คง คงจะคงจะถูกดำเนินคดีครับแต่ว่าแล้วแล้วแต่สัดส่วนว่าเขาเนี่ยรู้เห็นเป็นใจขนาดไหน
ครับ
รู้ไหมอะไรต่างๆนานานะครับอันนี้ก็
ครับนี่คือภารกิจหลักของกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ไปติดตามการกระทำความผิดในลักษณะที่เรียกว่าเป็นคดีที่เกี่ยวกับ ไม่ใช่เรื่องของเรื่องอาชญากรรมทางเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่ว่าเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบตามมาซึ่งแน่นอนหลังจากการสอบสวนไปแล้วและรวบรวมหลักฐานต่างๆก็น่าจะเข้าสู่กระบวนการที่จะสอบสวนและเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องครับ
คุณสุทธิรักษ์เรียกได้ว่าเสื้อยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับตั้งแต่สัมภาษณ์มาเมื่อกี้นี้ครับ
เพิ่งเพิ่งออกจากห้องที่สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้เองครับก็เข้าสตูเลยครับ
สดสดร้อน